พูดถึงเรื่องคลายล็อกนิดนึงนะคะคือเราทราบกันดีแล้วนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหตลาดหุ้นบวกเมื่อกี้ก็บอกแล้วนะคะว่าเอาละนะคะเขามีการคลายล็อกวันที่1กันยายนนี้เราสามารถเดินห้างนะคะไป community mall ทั้งหลายได้ศูนย์การค้าทั้งหลายได้นะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอสักครู่นะคะในส่วนของวันที่1กันยายนนี้แต่ว่าถามว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างล่ะสบคเนี่ยเขาบอกแล้วนะคะว่ายังคงมาตรการทางสังคมนั่นก็คือยังคง work from home และมาตรการเคอร์ฟิวในพื้นที่ควบคุมเนี่ย29 จังหวัดนะคะต่อไปอีก14 วันซึ่งเขาก็ต้องรอประเมินนะคะก่อนที่น่าจะมีมาตรการอะไรออกมาว่าอย่างนั้นเลยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาล่ะเขาอนุญาตอะไรบ้างแน่นอนในส่วนของการอนุญาตนั่นก็คือว่าในส่วนของการเดินทางข้ามจังหวัดต่างๆเนี่ยจากพื้นที่ควบคุมไปพื้นที่อื่นๆเนี่ย คือถ้ามีเหตุจำเป็นเดินทางได้ว่าอย่างนั้นนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีเหตุจำเป็นเนี่ยก็ไม่ต้องนะคะอันที่2คือร้านอาหารเปิดร้านอาหารแน่นอนนะคะร้านที่มีอากาศถ่ายเทดีรับประทานนั่งรับประทานอาหารได้ 75% ร้านอาหารที่เป็นห้องแอร์อันนี้รับประทานอาหารได้ประมาณสัก 50% และข้อ3ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ทั้งหลายเนี่ย อันที่เขามีการขอความร่วมมือนะคะก็คือกิจกรรมที่เปิดแบบมีเงื่อนไขนะก็จะเป็นร้านเสริมสวยเนี่ยตัดผมหรือว่าแต่งผมเนี่ยได้เฉพาะตัดผมนะไม่เกิน1ชั่วโมงร้านนวดเนี่ยนวดได้เฉพาะเท้านะคะใครจะไปนวดตัวนวดอะไรรอก่อนส่วนคลินิกเสริมความงามเนี่ยนะจะไปฉีดโบเติมนู่นเติมฟิลเลอร์เติมอะไรเงี้ย รอไปก่อนนะคะเพราะว่าเขาให้ขายแค่สินค้าแบบทานอะไรเฉยๆนะคะไม่ ยังไม่ถึงขั้นไปฉีดมากมายนะคะร้านอาหารก็อย่างที่จิมบอกไปนะคะส่วนกิจกรรมที่ยังไม่เปิดนะก็จะเป็นพวกสถาบันกวดวิชาโรงภาพยนตร์สปาสวนสนุกสวนน้ำฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้เปิดนะถามว่า ในข่าวของเราเนี่ยมีอย่างบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเนี่ยเขามองว่ายังไงเขามองว่าเอาละนะหุ้นที่จะได้รับอานิสงส์จากตรงนี้เนี่ยแน่นอน COM7 นะคะ COM7 เนี่ยให้ราคาเหมาะสม80 บาท SPVI ราคาเหมาะสม8บาท65 สตางค์พวกสินค้า IT เนี่ยเราต้องไปอัปเกรดอยู่แล้วนะคะอย่างของจิมเนี่ยจิมก็จะไปเติม เมมนะคะหลายๆเรื่องหลายๆราวนะคะอันนี้ก็รออยู่ส่วนหุ้น M ก็คือ MK นะแต่ตัวย่อคือ M นะคะราคาเหมาะสม58 บาท AOT เนี่ยก็ได้รับอานิสงส์ด้วยราคาเหมาะสม70 บาทในฝั่งของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย ชูตัว CPN เลยค่ะราคาเหมาะสม58บาท50สตางค์ Home Pro ราคาเหมาะสม15บาท60สตางค์และ AWC ราคาเหมาะสม6บาท55สตางค์ EON ราคาเหมาะสม258บาทค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้านอกเหนือหุ้นที่นอกเหนือจากหนังสือพิมพ์ที่เราลงได้นะคะนั่นก็คือจิมก็คัดมาให้นี่100ตัวเห็นดูท่านเห็นตรงนี้นะคะทำไมต้อง100ตัวแน่นอนเราแบ่งจัดสรรเป็นหมวดหมู่ค่ะเวลาที่เปิดห้าง community mall ทั้งหลายเนี่ยมันจะมีหลายกลุ่มที่ได้รับแน่นอนละว่ากลุ่มเบอร์แรกที่ได้นั่นก็คือกลุ่มอะไรคะ เจ้าของห้างนะคะเจ้าของห้างคอมมูนิตี้มอลล์ทั้งหลายนะคะได้ไปก่อนนะคะกลุ่มที่2ก็จะเป็นพวกร้านค้านะแบงก์ศูนย์การค้าต่างๆแต่ว่าที่จิมเพิ่มเข้ามานะคะนั่นก็คือในส่วนของสปาเมเจอร์ทั้งหลายเพราะเอาจริงๆตอนนี้เขาอาจจะยังไม่เปิดไม่ได้ว่าอย่างนั้นแต่ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขากลับมาได้ทุกท่านคะเขาก็จะได้รับอานิสงส์เนี่ยที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะคะประมาณสัก100ตัวนะคะที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ก็ลองแคปไปได้แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องแคปนะเดี๋ยวจิมจะไป โพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะเดี๋ยวท่านก็ตามไปเซฟกันได้